ขบวนธรรมดาที่ 284 ค่ะกำลังเข้ามา วันนี้จะจอดซ้อนคันกับดาวเวนพอร์ตในชานชาลาที่ 5 แสงไฟสาดเข้ามาแล้ว ไม่พ้นอันสตอม แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นหมายเลขอะไร เกือบ2 อาทิตย์แล้วที่ถ่าย 284 ไม่ได้ 4418 อันสตอม ทำขบวนธรรมดาที่ 284 ค่ะ มาจากจุกเสม็ด ตู้ปิดท้ายเป็นบชส 1142 ตู้สีน้ำหมาก สับป้ายเรียบร้อย เดี๋ยวดู 4010 ทำขบวน 985 ค่ะ เอาเข้ามาเทียบไว้ในชานชาลาที่ 10 หลังจากนั้นก็จะเข้ามาชานชาลาที่ 5 เพื่อที่จะลากริ้วของ 284 ออกไป พรุ่งนี้จะออกจากกรุงเทพ 11 โมง ขบวนพิเศษ ขบวนสินค้าที่ 985 ตอนนี้ปู่ก็ถอยเข้ามาในชานชาลาที่ 5 เดี๋ยวนี้ขบวนธรรมดาก็ใช้เครื่องยนต์แรงๆทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะอัลสตอม แรงทุกคันค่ะ เดี๋ยวมารอขบวนธรรมดาที่ 262 แล้วก็ขบวนรถเร็วปรับอากาศที่ 998 มาดูขบวนธรรมดาที่ 262 มาจาก สวนสนประดิพัทธ์ ขบวนนี้ก็จะผ่าน สถานีหัวหินด้วย เวลาที่ขึ้นสะพาน ไต่ขึ้นแบบสวยเลย ถ้าใครที่อยากจะสัมผัส กลิ่นไอรถไฟ กลิ่นไอสถานีใหม่ สถานีหัวหินก็นี่เลย 261 262 เป็นอัลสตอม แต่ยังมองไม่เห็นค่ะว่าเป็นหมายเลขอะไร ข่าวแว่วๆมาว่าเป็น4ตอง1มาดูชัดๆด้วยกัน หรูหราคาราเบลมาก 4111 อัลสตอมวันนี้ทำขบวนธรรมดาที่ 262 ผู้โดยสารทยอยลงแล้วค่ะ ปู่น่าจะกำลังเข้ามาลากเร็วออกไป อัลสตอม 4111 ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบเดิมๆ เป็นเครื่องยนต์แบบเรียวสติ๊ก กำลังแรงม้าก็จะ 2,400 แรงม้า สีเหลืองสวยหรูเลย เจ้าหน้าที่น่าจะ ปลดตะขอพ่วงออกจากริ้ว เพราะปู่กำลังจะลากออกไป ส่วนหัวดีเซลก็จะตามทีหลัง น้าตามปู่ออกไปเลย โห วันนี้โชคดีมากๆได้ อัลสตอม 4111 สวยหรูมากสำหรับหัวดีเซลคันนี้ ถ้าเป็นตอนกลางวันน่าจะสวย แสงไฟที่กำลังเข้ามาเป็นขบวนนำเที่ยวค่ะจากน้ำตก เป็นหัวดีเซล อันสตอมเช่นกัน วันนี้อันสตอม หลั่งไหลเข้าสถานีกรุงเทพ ทั้งขบวนธรรมดาทั้งขบวนท่องเที่ยว เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เตรียม รถเข็นไปด้วย น่าจะมี ผู้ที่ประสงค์จะใช้ค่ะ มันจะมีตู้จัดเฉพาะด้วย ขบวนนี้4154อันสตอม มีตู้จัดเฉพาะจริงๆ สวยหรู เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ คนเที่ยวเยอะเลย ถ้าใครที่อยากจะเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ราคาไม่แพงเลย หรือใครที่สนใจอยากจะ จัดเป็นตู้เฉพาะก็ติดต่อ 1690 ได้ เจ้าหน้าที่กำลังปลดตะขอพ่วง ขบวนนี้ผู้โดยสารเยอะเลย เพราะว่าเป็นขบวนจัดเฉพาะ ถ้าใครที่อยากจะเช่าตู้กับรถไฟไม่จำเป็นต้องเช่าทั้งขบวนก็ได้ จัดเป็นตู้ไป2ตู้3ตู้ การรถไฟก็ยินดีให้เช่าค่ะ ผู้โดยสารทยอยออกจากสถานี แต่ก็ หยุดเพื่อที่จะถ่ายรูปกับรถจักรไอน้ำหรือบริเวณ ชานชาลา วันนี้ก็คงจะจบลงที่ขบวน นำเที่ยวที่ 910 อัลสตอม 4154 ทำขบวน ตอนนี้ก็กำลังจะ2 ทุ่ม เจ้าหน้าที่ยังขึ้น ของลงของยังไม่เสร็จค่ะ ปู่เลยยังไม่ลากริ้วออกไป ปู่ลากริ้วออกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวดีเซลก็ตามไป ตามกันไปติดๆ บางครั้งก็จะ หิ้วกันไปทั้งขบวนเลย บางทีก็จะ ถอดหัวพ่วงออก วันนี้ก็จากลาพี่ๆเพื่อนๆ ไปกับหัวรถจักร 4154 อัลสตอม เป็นคันสุดท้ายในรุ่นแรกที่เข้ามาในการรถไฟ ของตระกูลอัลสตอมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ